ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูความคืบหน้าการค้นหาคุณตาวัย หกสิบเจ็ด ปี นายพรสันติแซ่เฮงที่เกิดพลัดหลงกับภรรยาขณะออกไปกรีดยางตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาในป่าสวนยางพาราพื้นที่บ้านควนพลาหมู่ เจ็ด ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยเพราะว่ามีอาการอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมด้วยครับและก็ญาติได้ประกาศตามหาทางสื่อทางโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยครับล่าสุดในวันนี้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยทหารราบที่ ห้าศูนย์สองหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ห้า ตชด สี่สามเจ็ด ฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาตำรวจสภ.สะเดาญาติญาติและก็ชาวบ้านครับได้ช่วยกันออกตามหาต่อเนื่องกันเป็นวันที่สี่แล้วครับตามเขาตามควรที่คาดว่าจะเดินพลัดหลงไปเจ้าหน้าที่บอกต้องหาให้พบไม่พบไม่ถอนกำลังเดี๋ยวจะเสริมกำลังเข้ามาอีกครับจนกว่าจะพบส่วนลูกชายก็ได้จุดธูปกลางสายฝนขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับปรากฏว่าผ่านไปห้านาทีฝนหยุดและก็ได้รับข่าวดีจากทีมค้นหาทันทีครับ พบคุณตาพอสตินอนอิดโรยอยู่ในขนำบนเนินเขารอยต่อบ้านควนพลายางเกาะติดกับตำบลปริกอำเภอสะเดานะครับและก็ปลอดภัยดีทุกอย่างทางญาติทางทีมค้นหาเฮกันลั่นป่ายางเลยครับไปดูนาทีพบคุณตาและก็นำลงมาจากควนกันครับ
ให้เดินลงไม่นู่เหรอ อืม
น้ำไหนอันนี้
อยู่ข้างบนค่ะอยู่ข้างบน
ไอ้ไอ้ไอ้ชั่วว่าจ่ายไหมก่อนนะ
น้ำไหนอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เอาถ่ายรูปยัง
กินข้าวมั้งไหม
ไม่เลย
อ๋อนู้นเขาตามไหม บอกแค่โทรบอกอยู่ไหนอะ โม่ไปโทรบอกว่าของสเกของมัน
เดี๋ยวถ่ายรูปลูกนี้ใช่ไหม
อืม มันอืม มันนะมัน
ขอบคุณครับตามที่เราต้องเยอะ
มาทีเดียวแล้ววันนี้
ใช่นะผมได้ไหม
ได้ยินไหมเขามาเรียกได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินทำไมไม่บอกไม่ตอบอ่ะ
แล้วเรียกไม่ตอบ
ทำไมไม่ตอบ
ได้ยินไหมเขาเรียก
ได้ยินหมดแรง
เขาไปหาอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อวาน
อ๋อไม่ได้ยิน
นอนเหรอ
ไม่ได้ยินตรงนั้น
โอ้
ได้ได้กินอะไรบ้างแล้วหลายวันนี้
กินอะไรยัง
ไม่กินข้าวเหนียวไปหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ตอนเขาเพิ่งให้เมื่อกี้ใช่ไหม
เออโอเคโอเครถมาแล้ว
แล้ววันก่อนกินอะไรอยู่ฮะ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเลยน้ำก็ไม่ได้กิน
อ่า
โอ้แล้วดูยัง
ลงเลย
ลูกก็เดินได้
ได้ปกติ
ปกติปกติเลยเออ
ไปลุงไปไปลุงไปไปโรงพยาบาลก่อน
เออเดี๋ยวไปเช็คเลยก่อนนะ
หลังจากที่พบตัวคุณตานะครับ ทีมกู้ชีพกู้ภัยก็นำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาล เพื่อให้แพทย์ได้ตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่าบาดเจ็บ หรือว่ามีอาการอ่อนเพลียอะไรยังไงไหมนะครับ และก็พักจนกว่าร่างกายจะฟื้นตัวแต่ยังไงคุณตาก็ยังยิ้มได้ครับ หลังจากนี้ญาติๆก็ต้องคอยดูแลกันดีๆนะครับ
แต่บัตรประชาชนน่าจะไม่ได้พกมานะ